เตรียมเฮ็ดหมก มื้อแลง
เออ
แน่อีแม่เพิ่นโยสะดุ้งอยู่เนาะ ย่างเข้าไป ได้บ่แม่ สบายดีทุกคนสบายดี
สวัสดีทุกคน
เอฟ ซี ที่น่าฮักยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้องสาวลาว Come on มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดหยังน้องโต
มื้อนี้น้องตู่กับเอตาสิพาทุกคนมา
อ่า
ตึกกระดุงนั่นเองเนาะอ่า
แม่นไปเบิ่งเขาตึกกระดุงแล้วก็น้องตู่กับเพิ่นก็สิตึกกระดุงอีกเนาะ
โดยแม่สิเป็นอะไรเดี๋ยวตู่สิพาไปเบิ่งเด้อนำตู่มาเลย
แม่ไป
มาเลยมาเลย ทุกคนทุกคนตู่สิพาทุกคนไปเบิกตึกกระดุงมานำมา ไปบัดนี้ตู้สิพาไปเดี๋ยวปู้อยู่ทางตึกเฮายังคุณเฮาไหมย่างหนองมาเลย นำมาตะกล้องนำมา คน อีแม่ อีแม่เพิ่นตึกท่าเฮาอยู่ทางคุณอีแม่
ไปย่างไปเลย
อ่าเฮาสิไปหาอีแม่ ตึกหาอีแม่
โอ้อัน นี่ทุกคน นี่ น้ำกระชิดนั่น แน่ตายกระชิดได้ย่างไปหาอีแม่เด้ทุกคนเพราะว่าอีแม่เพิ่นก็อยู่นี่เด้ จักอยู่ไสละอีแม่นี่แหละตายก็แนมเห็นอีแม่แล้ว ตายสิพาย่างไปหาอีแม่กันไป นี่เฮาก็สิเป็นแนวนี้ แน่อีแม่เพิ่นโยสะดุ้งอยู่เนาะ ย่างเข้าไป ได้บ่แม่ป้า โต เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไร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 อ่าเดี๋ยวทุกคน นี่ นี่ ไอ้ป่า แน่เด็กคนเนี่ยเอ้ยอีแม่เราหมานได้ได้ป่าชิวอีก
มาว่าน้องตู่สิเป็นคนจับ
แน่
ตักเอา
โอ้ตายตาย
<laughs> เกือบเกือบตกเนาะน้องตู่ นี่น้องตู่ตักทุกคน
เบิ่งเบิ่งเอา
เฮาสิจับ
เป็นสกอนนี่
เอ
นี่ฮะ
อ
อีแม่เพิ่นสอนวิธีได้เหรอน้องตู่ แน่
ติดกรอบติดกำ แช่ใส่น้ำด้วยอัดตา
อีแม่เพิ่นบอกว่า
ใส่เบิ่งน้องตู่
เลย อืม ตึกบาททำอีททุกคนตึกบาททำอีทก็จะเป็นอันนี้ นะ น้องตู่เอา รักก็เด้อ
ตักลง
เฮ็ดขนาดเพิ่นว่าผู้เรื่องปัก ย่อยละย่อยละ
เด้แม่เด้ค่ะ แม่บ่เอาคนเอาอีแม่คนเอาคนบ่เอา ทุกคน ตู้เกี่ยม ตู้เกี่ยมตู้เกี่ยมย่อกระดุงเด้อตู้สีย่อกระตุ้งกระดุงบาดทับอีสีได้หรือบ่เด้อทุกคนมาลุ้นนำกัน
เอาย่อเบิ่ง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 
เออเอาว่างเอาว่างแถวๆนั่นล่ะโอ้ยยกซาแท้นั่นบ่ได้จะตู้ซ้ำยกซาโพด
จึ๊บ ใส่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ปลาโต
กูได้แจ็คโตเล ย
น้องตู้ น้องตู้
ตู้บ่มานคืออีแม่
น้องตู้เฮ็ดหยังนี่คือบ่ได้ปลาจากโต
ขึ้นอย่างนี้
เออ
น้องตู้บ่มานคืออีแม่เพิ่นว่า
เป็นลูกนะครับ
นี่ อ่าอีแม่เปลี่ยนอีแม่แล้วบัดนี้เพราะว่าน้องตู้เพิ่นบ่มาน
ยกอันนี้บ่ยกอัน
โอ้ได้โอ้ได้ปลาใหญ่
เด้เด้เด้
ปลาใหญ่
สิรอดอยู่บ่นี่ทุกคน
ปลาใหญ่ เพื่อทาเปง
เออ นี่ทุกคน
เดี๋ยวจะน้อยกว่าโยขึ้น
ทางคุณได้อยู่บ่ทางคุณเนาะ
เนี่ยทางคุณกับมาเลยทุกคนเนี่ย
ฝนกำลังมา
ได้บ่ได้บ่ทางคุณ
ได้บ่คัน พูดว่า
ยังบ่ได้เพิ่นว่าทุกคน
ถึงบ่คัน เพิ่นว่าบ่ได้มาของตู้บัด
แป๊บหนึ่งเอาเลย น้องตู้ได้บ่
โอ้ย ตู้ต้องมือหมานทุกคน
ทุกคนเบิ่งไหม บ่มีเลย
ทุกคนตู้ต้องมือหมาน
คนคนบ่หมาน อ้าว ตายก็ให้กำลังใจเพิ่นเนาะทีนี้แอะ อ่ะทุกคนบัดนี้ก็ ตายเนาะบ่มีเฮ็ดหยังตายค่ะให้กำลังใจน้องตู้ลูกเดียว ตัว
ทุกคนเป็นกำลังใจให้ตู้หน่อยเด้อ
ตายนั่งเบิ่งเด้อตายยืนเบิ่งตายก็ให้กำลังใจอยู่แล้วตายท่าท่ากินตาย เนี่ย
ถ้ากิน
น้องตู้ยิ้มยิ้มใส่กล้องนะแม่ อ่ะตายก็สินะ
ถึงจะบ่น่าฮักแต่กับบ่น่าฮักอยู่ดี
เออ
เบิ่งแต่กับบ่น่าฮักอ่ะยอมว่าที่
เออ ใส่
เด้
ปลาทุกคนตู้ได้ไรนี่ ปลาซิวตัวหนึ่งเพิ่นว่าปลา ตัวเพิ่นดีใจขนาดเนาะ
ตัวหนึ่งก็เอาทุกคนตัวหนึ่งก็เอา สัเซ็ง
กราบใจ เพิ่นน่ะ
น่า
ปลาซิวหนึ่งตัวของเพิ่นเนาะ
เรียบร้อย
อันนี้ก็สิเป็นอันแค่มัน เฮือนอันน้องอัน
เพื่อนน้องมันนางกับน้องพุทธโส
น้องนางกับน้องพุทธสอนเด้ คิดฮอดเพิ่นเด้เนาะ
มาเด้อมาตึกซื้อร่วมกันเด้อไอ้พุทธสอนเด้อ เบิ่งอยู่บ่เบิ่งอยู่บ่มาเด้อ จื้ออยู่บ่วงเก่าเวลาเดิมนะที่เก่าเวลาเดิม แล้ว
เชเว่บ่ได้อีกแล้วทุกคนปุ๊ <laughs> ตายให้กำลังใจตาย
เพิ่นเลยมีแต่ให้กำลังใจเพิ่น ทุกคนตู้กับสิหมาอยู่บ่ทุกคน เป็นกำลังใจให้ตู้เด้อไผก็ได้ไปไล่ปลาให้ตู้แน่
มันออกไปก็ได้ไปไล่ป่ายเพิ่นแน่เพิ่นว่า
ไล่ปลาให้ตู้แน่ให้ตู้ใดแน่
เอานั่งนั่งท่าอันยืนในนั้นอยู่หั่นแหละ
ฝนก็ตกเลยทุกคนเลยตู้ลงทุนซำใดกุ๊บตู้ก็บ่ได้ใส่
ใส่เบิ่งดูน่า
กุ๊บตู้ก็บ่ได้ใส่ฝนก็ตกทุกคนตู้ลงทุนซำใดแต่ว่าปลาก็บ่ได้ <laughs> อ้าย
บ่ได้อีกคือเก่าเนาะ
คือบ่ได้
บาดนี้ตายกับบ่ได้ให้กำลังใจได้น้องตู่เพิ่นซ้ายอยู่เนี่ย
อายาวโนยาวโนได้อยู่บ่ หมายคือนกตู้อยู่บ่นกตู้ยังได้ตัวหนึ่ง
อ้ายทุกคน ตายได้หอย
หน่วยหนึ่งก็เอาเพิ่นบ่นะทุกคน
หอย อีน้องตู่ซุปให้ได้ไหม เก็บซุปให้ได้ไหม
อึ๊บ
อ่า
ทุกคน เอ้ยตายพอได้หอย หอยกับบ่ได้แม่นหอยอย่างได้หอยเชอรี่
แม่
คือคนเลยทุกคน ไป เอาไปใส่ของเอาเอาไปใส่ของ
sorry เกือบตก
ทุกคน เกือบมีเอฟเฟกต์กินนี่ทุกคน
เกือบตก
อ้าย เอามาอีกแล้วบ่นี่ให้ตู้ไปอีกแล้วบ่นี่
ไปอีกแล้ว อ่าทุกคนตอนนี้ก็น้องตู้เพิ่นก็ได้เปลี่ยนบ่อนอีกแล้วเนาะเพิ่นว่าฟูย่ออีกแล้วฟู
ได้ได้นี่นี่นี่สอง
ฮะ
สองตัวทุกคนยับเข้ามาใกล้ๆได้ตู้ใดนี่ นี่
โอ้เพิ่นพัฒนาแล้วทุกคนได้สามตัวเพิ่นว่านี้ นี่ตัวหนึ่งโอ้ยดินดับๆอยู่โอ้ยนี่ก็ตัวหนึ่งโอ้ยแด่ แล้วก็นี้ ลูกเพิ่นเพิ่นว่า แด่
เอามาเลยเดี๋ยวตู้สิเก็บก่อน
เก็บเก็บเลยน้องตู้ นี่
อ่าตู้มาแล้วทุกคน
รักโล นี่อีแม่ก็กำลังมานี่ก็ทุกคนเพิ่นบ่หมานเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยย้ายมาอีกแล้วเนาะย้ายเกาไกลเข้ามาหาแถวแล้ว อ้าว
ว้าวไอ้ตัวใหญ่นะบัดนี้
อ่าไม่หยังค่ะไม่หยังค่ะไม่หยัง
ดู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 นะ
ปลาดุกนะ
นี่
อ๋อน้องตู้ทุกคนเพิ่นได้ปลาดุกหน้าโอ้
นั่น
ตักเอาแม่เอานี่ตักเอาแม่
ดินอยู่โอ้เดี๋ยวทุกคน
มันตักได้
โอ๊ยโอ๊ยตาย
หมานเด้โอ้
โอ้แล้วสิล้มน้ำเนาะ
ญาติกันได้ทุกคน <laughs> ญาติกันพอได้เพิ่นดีใจว่าน้องตู่มื้อนี้คือหมานแท้
มาเลยจะปลาซิวเพื่อนผมเอาทุกคน
เป็นได้ไดเพา อันถามถามถามความรู้สึกก่อน เป็นได้ได
ดีใจนะทุกคนจะเป็นไผ่แต่ไปไล่ป่าไม่ตุ้งกี้ยังบ่ได้ ไอ้ทุกคนอีแม่เพิ่นได้ตัวใหญ่เพิ่นปลาตัวน้อยไปตัวเอา
มันหมานน้ำแม่ป้านี่นะมันหมานน้ำแม่
ปลาซิวเนาะ
อ้าย
มานะอีแม่เพิ่นว่าเนาะ
ทะเลเพิ่นแล้วเว้ามาน้ำเพิ่นว่ะ
เอ้า มันปลาดุกนา
ยัง
ยับขึ้นมาพี่
สนทนากันทุกคนเพิ่นดีใจได้ปลาดุกให้ทุกคนสนทนากันจ้ะ
บ่เฮาขึ้นมาทางนี้
ตัวเขาคือเฮ็ดอย่างนี้ค่ะ
มื้อนี้กับผลก็ตกลิ้นทุกคนเพราะว่าน้ำก็อ่างหนองเนาะ นี้เบิ่งแม่พอ คนมาอันนั้นก็เต็มเลยเด้ทุกคนเขามาใส่อัน โต่งใส่หม้องเขาไม่หยังมาแล้วทุกคน เพราะว่ามื้อนี้ฝนตกนี้
น้ำซอสห้วย
เขาอีแม่แม่นน้ำซดห้วยทุกคนเลย นี่เขาอีแม่กะนี่ย่อสะดุ้งอยู่เพิ่นก็พอ นะ
แม่แม่เพิ่นบ่ได้มาเบิ่งของน้องตู้เด้อ
ได้เพิ่นว่า มาเบิ่งของน้องตู้เพิ่นนี่
อ๋อเพราะว่า
ไว้ไปไก่จุ่มๆกัน <laughs> ปะว่าง น้องตู้
โดย
ยิ้มได้ไหม ให้กำลังใจได้ไหม
โอ๊ยนาทีเอ้ยตายไปก็ใจน้องตู้
เอ้า
คนเป็นกำลังใจให้ตู้ด้วยเด้อตู้ขอกำลังใจนี่คันมื้อนี้ตู้ได้ปลาซิวหลายตู้อันซีอันเอาไปเฮ็ดอันหมกปลาซิวให้อีแม่กินตอนแลงแต่ว่า
ให้กำลังใจ อ๋อ
ตู้ก็ได้อยู่ดอกแต่ว่าอยากสิได้หลายอยู่บ่แล้วเราจะค่อยมาเบิ่งบัตรสรุปสุดท้าย
เนี่ย
เด้
โอ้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 น้องตู่เฮ็ดเกือบโทรศัพท์ตกกินนี่
ได้อีกแล้วทุกคน แน
แน่่ แน่ อ๋อดินดับๆอยู่ทุกคน เนี่ยนี่
เป็นได้ตู้เก่งบ่ล่ะ
เก่งเมื่อไหร่น้องตู่อ่ะ
อุ้ย สิได้มกให้อีแม่อยู่ตอนแรงทุกคน
นี่ให้ตายกินน้ำแน่
แม่
อัน
แม่
มกปลาซิวน้อยใส่นางตู้ทุกคน ให้
พักนางตู้
ให้ตายกินแน่
ไอ้แต่กะให้กินอยู่ตัวนึง
ตัวหนึ่งก็กินดีกว่าไม่กิน
ตรงอย่างทุบไปหัวแน่ตู้
ได้บอก
บ่ได้
วางเปล่าเนาะบัดนี้เนาะ แม่ทุกคนตายกันมาเบิ่งของเอื้อยเพิ่นเนาะว่าเพิ่นก็ได้หลายบอกโอ้ยอีสังโอ้ยอีสังเกาะ เกาะทุกคน นี้ อืม ดินดับๆอยู่นี่เอาเลยจับเลย เนี่ย นี่ มื้อเช้านี่ตึกได้บ่ได้หลายบ่มื้อเช้านี่
โอ้บ่ได้มาตึก
โอ้บ่ได้มาตึกเนาะมื้อเช้านี่ นี่ น้ำก็ใสใส น้ำหญ้านี่น้ำในหญ้า นี่แม่นทุกคน ตึกเป็นแถวเลยอ๋อน้องตู่เพิ่นก็มาแล้วเนาะ เพิ่นมาเบิ่งปลา อ๋ออีแม่เพิ่นหมานได้ทุกคนเลย
แม่ได้หลาย
น้องตู่บ่ได้เลยน้องตู่
น้องตู้ก็ได้คือเดียวน้องตู้มาเบิ่งทางนี้น้องว่าทางนี้หมานทำน้องตู้หรือบ่
บ่เชื่อ
ทุกคน ตู้หมานกว่าได้ตู้หมานกว่าได้บ่เสื้อไปเบิ่งรถของตู้มาละได้หลายกว่านี้อีก
เพิ่นอ้างเพิ่นว่า
ไอ้ใต้บ่ยังย่อมึงบ่
แต่ก็ยังย่อคือกัน มันสิดีบ่
ไปละ ไปแหละไปให้ไอ้ใต้ย่อนะบัดนี้เนาะ ไอ้ใต้ลงแล้วทุกคนเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือหมานเพิ่นเว้า
เปียกหมดแล้ว ส่ง ส่งก็เปียกเรียบร้อยส่งอะอย่ามัน ให้มันเปียก เพื่อป่าเพื่อมกป่า เพื่อมกป่าใส่ อันอย่างก็ นาง
พักนางตรู
โอ้พักนางตู
หอมห้อมหอมหอม
แม่
อ่ะยอมดูไอ้ใต้สิหมานอยู่บ่ คนเบิ่งของไอ้ใต้ย่อ
ได้ป่าใหญ่
ใส่
ป่าตอง
ทุกคน
ป่าตอง
โอ้ยตาย <laughs> ปลาตองอีหลีทุกคนตู้กับโบเทียงเพราะว่าคนได้ปลาตองกับปลาตองอีหลีเพราะว่าใบตองนี่นะ
ป่าตอง แม่น
<laughs> ปลาตองทุกคนอ่า
เก็บออก โอ้ย
ทุกคน ทางพุนกับโปแมนธรรมดาทุกคนเลย ทางพุนก็ย่อกระดุงเพราะทางพุนทางใส่กระดุงใส่โต้งพร้อม ไอ้ใต้ก็เฮ็ดต่อไป อ่า นำไปเบิ่งอีแม่ก่อนเลยทุกคนเลย แม่เอ้ยย่อมองดูแม่เอ้ย
นักแหละ เด็กอะ
เด้ อ่าทุกคน
ได้ปลานั่นตัวหนึ่ง
ใส่ใส่ เด้ทุกคน
ปลาน้อย ปลาเข่งน้อยตัวหนึ่ง เอานี่จับเอา ขับไปตองอันนั้นนั่นน้ำอยู่เนาะไปลิ้นน้ำอยู่เลาะอยู่
อ่า ทุกคน เพิ่นให้ตู้เอามาใส่
ลวกเครื่อง
โอ้ย อ้าว เหียทุกคนยังบ่ได้ใส่ซ้ำ
มาแล้วแม่เอาแบกมาให้เราอัน
ไปเรียบร้อย
คันเอาไปใส่ผู้คันอืมใส่ตัวอันบ่อนอันนะเป๊ะนะ ใช้อันอันตัวสี่
เอาทุกคน บัดนี้กะ น้องตู้กับเอ้ยใต้กะฮอตอันนั้นละได้บัดนี้ได้
ขึ้นมาแล้วทุกคนขึ้นมาแล้ว
แม่น
แต่ว่าบ่ได้ขึ้นมาอย่างทุกคนเอ้ย ขึ้นมาพักผ่อนบนหนึ่งเพราะว่าอีแม่ตึกอยู่ทางหลังให้ทุกคนน่ะสินะ <laughs> อีแม่พอมาให้อีแม่ตึกแน่เพิ่นเว้าให้แม่ตึกก่อนเพิ่นเว้าอ่ะ
แม่น อีแม่ตึกอยู่หั่น แม่น
อันน้องตู้กับเอ้ยใต้ก็เลยขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนมาพักผ่อนน้อยนึงแล้วก็ลงไปอีกเนาะแต่ว่าเฮาก็สิได้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยทุกคนเอ้ยเพราะว่าเจ้าหน้าที่ไปลงไปย่อกระดุงต่อนะ
แม่นไปเฮ็ดอันนั้นซอยอีแม่
<laughs> เนาะไอ้ใต้เนาะ
เก็บป่าซอยอีแม่
โดย
หมกหมกปลาใส่นางตู้ตอนแลง
แม่นบ่จักสิได้มกหรือบ่ <laughs> ก็คือสิได้นะทุกคนเนาะเพราะว่าอีแม่เพิ่นย่อเพิ่นได้คู่บ้าน้องตู้กับอันไอ้ใต้ไปย่อแหละ
ได้ได้ บ่
บ่ได้
เลย
<laughs> บ่หมายคือเพิ่นกะ คันว่าอัน ตอนแรกนี่ค่ะ คือสิได้มกอยู่จะได้ก็ได้มกอยู่แหละตอนแรก
ได้ได้ตอนแรกได้
โดยแต่ว่าก็สิได้จากไปเด้อทุกคนเด้อแต่ก่อนจากไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สองไอ้น้องสาวลาวคำม่วนเฮาในเด้อถ้าว่าในคลิปนี้มีอัน แนวผิดพลาดแต่ประการใดหรือว่าเป็นภาพหรือว่าเป็นเสียงอย่างบ่ชัดเจนก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อ
โทษขออภัยหลายๆเด้
โดย แต่ว่าวันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่